เอานักเรียนตั้งใจฟังครูให้ดีนะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องสมการการไปดวงจันทร์ การที่เราจะไปที่นั่นได้จะต้องหาค่า n ยกกำลัง a บวก b c cat แมว
เฮ้ยเพื่อนวิชานี้มันโคตรน่าเบื่อเลยว่ะ
และเราก็จะได้ค่าพื้นฐานในการ โดยให้ไปปรึกษากับอีลอน มัสก์โอเควันนี้ครูก็มีงานให้พวกเธอทำโดยให้พวกเธอเขียนเรียงความมาส่งครูไม่ต่ำกว่า
นายช่วยไปกดกริ่งให้หน่อยเราจะได้หนีออกจากที่นี่กัน
หนึ่งร้อย หน้า
โอเคครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันใน map Escape School Obby นะครับนี่ผมได้ทำการเออกดกริ่งออกมาแล้วได้เวลากลับบ้านกันแล้ว วันนี้เรียนมาอย่างหนักเลยครับผมได้เวลาแล้ว เราจะต้องหาทางออกโอ้โหนี่โรงเรียนหรือคุกเนี่ยอะไรกันเนี่ย เออไปทางไหนเนี่ย นู้นตันหรือเปล่าลงทางนี้หรือเปล่าเพื่อน ลงฟู โอ้โห นี่โรงเรียนจริงปะเนี่ยโอ้เราต้องระวังนะครับผมลาวากระโดด กระโดด กระโดดอือหือมีนักเรียนที่น่าสงสารอยู่ตรงนี้ด้วยครับ โอ้คุณครูทำไมถึงทำอย่างนี้เนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ย โรงเรียนหรือเตาปฏิกรณ์โอเคเรารอดมาได้แล้วนะครับ ปึ๊บเรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนอันนี้ก็เพื่อนจากชั้นเรียนผมนะครับผมรอผมด้วย ซิกซิกแซกซิกแซกโอเคเรียบร้อย แล้วก็ลอยขึ้นหรือเปล่าเพื่อน โอเคเอ้ยติดติดนะครับผม ไม่ไม่ไม่ โอเคขึ้นไปโอเคเรียบร้อย ลอดช่องแอร์ โอ้โหโรงเรียน โรงเรียนเก็บอะไรไว้เนี่ยน้ำกรด ต้องระวังนะครับผม พยายามเดินไปอย่างดีแล้วชุบกระโดดข้าม อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นกรดที่พุ่งออกมาจากท่อครับผม โอ้โหแต่พุ่งออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรออย่างกระแท่งไอติมไอเพื่อนวิ่งเร็ว เรียบร้อยเอ้ยหัวติดนะครับผมลงชุบ เฮ้ย gym class เอาคุณครู เอาล่ะนักเรียน นี่ก็ถึงเวลาของวิชาพละศึกษาแล้ว ฉันเพิ่งจะล้างพื้นยิมไประวังลื่นล้มล่ะ นี่เราจะต้องมาสอบนะครับผมกับคุณครูคนนี้เราจะได้ไม่ตกวิชานี้โอเคไม่เป็นไรครู ผมสอบผ่านอยู่แล้ว โอเคปีนขึ้น ปีนขึ้น ปีนขึ้น กระโดด เอ้าเพื่อนเป็นไรอ่ะ โอ้โหห้ามเหยียบพื้นนะครับผมเห็นพื้นอย่างนี้แล้วต้องห้ามเหยียบนะเฮ้ยเกือบไปแล้วนะครับผมกระโดดอุ้ยเมื่อกี้หัวชนไม่เป็นไรเนาะโอเครอดแล้วรอดแล้วไป ได้เวลาไปเรียนวิชาอื่นเอ้ายังอยู่กับวิชาเดิมนะครับผม ยังไม่จบนี่มันคือเวลาของการเล่นบอล โอ้โห อเมริกันฟุตบอลชัดๆไม่เป็นไรครับผม ผมฝึกมาอย่างดีแล้ว โอเคไปโอ้โหเราต้องหลบพวกนี้นะครับผมโอ้แล้วเขาวิ่งไง ชุบชุบวิ่ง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  วิ่งไปไหนอะ เก็บธงเหรอ เฮ้ยรอดแล้วเหรอ แค่นี้เหรอง่ายเกินนะครับคุณครู ไปแล้วได้เวลาแล้วนะครับผม อุ้ยชุบชุบโอ้โหการหนีออกจากโรงเรียนนี้มันช่างโหดร้ายเหลือเกินเอ้าเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาหนีกันใหม่ครับผม โรงเรียนนี้มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน ชุบชุบโอเค โอ้ นี่คุณครูไม่อยากให้ผมกลับถึงขั้นเทกรดไว้ตรงพื้นเลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรครับผม เมื่อกี้เราผ่านการสอบวิชาพละมาแล้วทำไมส่วนนี้เราจะแพ้ล่ะเก็บไปต่อ เก็บโอ้โหกับดักหมีนี่คุณครูเล่นอะไรครับเนี่ยต้องเข้าห้องเรียน เออให้เลือกห้องที่ถูก ให้เลือกประตูที่ถูก แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย นี่ไหมอ่ะ สวัสดีนักเรียนวันนี้เราจะไปทัศนศึกษากันที่มิติอื่น สิ่งที่ครูจะต้องทำก็คือใส่สารนี้ลงไปผสมเข้าด้วยกัน ทาดา ตอนนี้พวกเธอก็สามารถข้ามมิติได้แล้วโอเคไปแล้วผมเข้ามิติแล้ว แคนดี้แลนด์นะครับผม เมืองแห่งขนม โอ้โหนี่ผมเรียนหนังสือจริงไหมเนี่ยนี่ผมหลุดมาอยู่มาอยู่โลกไหนแล้วเนี่ย ไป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  นี่การที่จะออกจากโรงเรียนนี่มันยากขนาดนี้เลยเนี่ย เหยียบตัว gummy bear ไป โดด กระโดด ระวัง หล่นไปที่น้ำช็อกโกแลตนะครับผม เหยียบเอ้ามันสุ่มนะครับผม โอ้โหแล้วอันไหนดีเนี่ยขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายดี ดีจริงด้วย แดงแดงน่าจะดีอีก อุ๊ยเอือแดงไม่ดีแล้วนะครับแดงแล้วก็กลางสีน้ำเงิน ใช่ไหม เหยียบลองเหยียบอุ๊ยใช่ด้วยจริงด้วยไป checkpoint เรียบร้อยครับผม เราต้องเข้าไปอีกมิติหนึ่ง โดดไป โดดไป ชึบ ไปแล้วเด้อ เอาคุณครู เจอกันอีกแล้วนะนักเรียนเธอคิดว่าเธอจะหนีไปจากที่นี่ได้เหรอ เธอจะต้องโดนทำโทษด้วยการกักบริเวณ เอาผมทำอะไรผิดอะคุณครู เฮ้ย ครูเขาแอบหลับนะครับผม โอ้โหแต่ประตูมีเลเซอร์กลางไว้ เราจะต้องไปผ่านเอ่อช่องแอร์นะครับผม ไป โอเคเรารอดมาแล้ว โอ้คุณครูกลดังมาก ทางนี้มั้ง โอเคลงนี่เอาไม่ใช่ ผมนึกว่าเป็นใบพัดพัดขึ้นข้างบนน่าจะมาถูกทางกันนะครับผม ไป โอเคแล้วเฮ้ย credit card เหรอ อ๋อไม่ใช่เปิดประตูให้กับเพื่อนๆนะครับ โอ้การที่จะปลดล็อกนี่มัน ช่างอันตรายอะไรขนาดนี้ได้เวลาหนีความวุ่นวายนี้ไปแล้วเดี๋ยวเรารอดมาแล้วโหนี่มันโรงเรียนหรืออะไรกันเนี่ยเปิดใช้งานเลเซอร์เราจะไม่ให้นักเรียนหนีออกไปได้ เราจะต้องผ่านเลเซอร์นี้ไปนะครับผมอันตรายเหลือเกินจึ๊บเอื้อ เผลอโดนจนได้นะครับผมโอเครอดมาแล้วบ๊ายบายคุณครู โอเคเรามาอยู่ที่โอ้โหเฮ้ย ได้ทางออกแล้วครับผมนี่ไงเห็นถนนแล้วโอ้โหทางนี้มัน นี่มันสนามเด็กเล่นจริงปะเนี่ย มันดูยากจังเลย โอเคเฮ้ยเฮ้ยติดตะข่ายอุ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้ว โอเครอดมาได้นะครับผม ไปเข้าประตู เข้าได้ไหมเนี่ย เรียบร้อยโอ้โห ระวังนะครับผมพื้นลื่น พื้นพื้นลื่นโอ้โหลื่นล้มเลยเมื่อกี้ลื่นไปแล้วครับผมเราต้องแก้มือ ฮึบ เฮ้ยเผลอเหยียบนิดเดียวเป็นไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับผมยังยังรอดอยู่ โอเค เปิดประตู ขอบใจมากที่บอกทาง โอเคกระโดดไป โอ้นี่มัน ใช่เรื่องของเด็กคนก่อนไหมเนี่ย เหยียบไป โอ้ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า lava floor challenge ก็คือพื้นลาวา ลาวาจริงๆโรงเรียนหรืออะไรเนี่ย อุ้ยเพื่อนเปิดประตูให้ ไปเพื่อน เออหนึ่งในตู้นี้นะครับผมมีทางออกลับโอ้แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ นั้นรูดเลย <laughs> ไปอย่างนี้เลยนะครับผม ไม่ใช่ ทางนี้ล่ะ อุ้ยนี่ไงทางออกลับ โอเคขอบใจมากเพื่อน โอ้ช่องแอร์โอ้ตรงนี้ลมเป่าเลยนะครับผม ทำให้ผมเดินไปยากลำบากมาก อึ๊บ กำลังเดินไป โอ้ลมมันช่างแรงเหลือเกิน จึ๊บ เออใกล้ถึงแล้ว อ้าย รอดมาได้นะครับผมสวัสดีเพื่อนนี่ใช่เพื่อนผมปะเนี่ยหรือคุณครูอ๋อเพื่อน โอ้โหเราจะต้องว่ายน้ำอีกนะครับผมโอเคเพื่อน ไปว่ายไกลด้วยนะครับผม ไกลมากเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นทางขึ้นแล้วไปขึ้น โอเคเรียบร้อยนะครับผมขึ้นมาแล้วสวัสดีเพื่อนเห็นนี่ไงประตูโหอะไรกันเนี่ย มันลื่นเหรอหรือว่าอะไร อุ้ยอุ้ยผมติด โหน้ำลึกขนาดนั้นเลย เก็บไปแล้วรอด นี้เดินทางนู้น เฮ้ยเปิดได้ไหมเนี่ย ห้องน้ำชายหรือเปล่า เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเออผมเผลอไปเหยียบนะครับผม เหมือนเราจะต้องหนีทางไหนเนี่ยเออนั่นไงน่าจะทางนั้นหรือเปล่าโอ้หัวทิ่มนะครับผม โอเคมีทางลับ ลงไปเลย ไปทางนี้หรือเปล่า ตันไหมอุ้ยตัน กลับอีกทางครับผม ไปทางไหนเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดี อุ้ยน่าจะใช่ทางออกนะครับผม เออ ใช่แล้วใช่แล้ว เรียบร้อย checkpoint กระโดด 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 ดึง โอเค ลอดอุโมงค์ยักษ์ โอ้โห น้ำกรดอีกแล้วนะครับ อุ๊ยทางนี้เหมือนจะยากนะครับผม มันค่อนข้างห่างกัน โอเค เราจะพยายามไป ชึบ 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 โอเค โอเค ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอ้นี่เรามาถึงท่อน้ำทิ้งแล้วนะครับผม ไม่ใช่ทางนี้ครับ ต้องไปทางนู้น ไปเดินไปเดินไป เฮ้ย หรือเหมือนจะใช่ เออเราจะต้องไปยังไงอะตรงนู้นมันเป็นบันไดขึ้นไปนะครับผม เราสามารถเหยียบน้ำนี้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปทางนี้ก่อน อาจจะใช่ ไปเรียบไป ชึบ ชึบ อ๋อใช่ด้วย เราต้องเดินไปทางนี้ โอเค โอเค โดด โดดไป โอเค ขึ้นไป ยินดีด้วยนะเพื่อน นายหนีออกมาจากโรงเรียนได้แล้ว ในที่สุดนะครับผม เราก็หนีออกมาจากโรงเรียนได้ผ่านทางช่องนี้ เย้ ถ้าสมมุติว่ามีลูกมีหลานนะครับผม อย่าส่งมาโรงเรียนนี้เด็ดขาด โอ้โห โรงเรียนอะไรทางก็น่ากลัว คือถ้าสมมติว่าเป็นทางหนีก็ว่าไปอย่างนะครับผม แต่ถ้าสมมติเป็นทางกลับบ้านแล้วเป็นแบบเนี้ย โอ้ น่ากลัวเกิน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ